何？ <laughs> 何ですか？早く。วันนี้จะมาอัปเดตชีวิตประนอม Channel นะจ๊ะ ชีวิตในญี่ปุ่นจ้า วันนี้บ่ายโมงนะคะ ตอนนี้บ่ายโมงค่ะ กินข้าวเที่ยงเสร็จ ปกติก็กินข้าว 12 นาฬิกา แต่โควิดมันเยอะ ก็เลยเปลี่ยนกันกินจ้า นี่ไงที่ญี่ปุ่นตอนนี้บ่ายโมง37 นาที เขาก็ทำงานกันนะจ๊ะ ข้างล่างสลับกันกินข้าวจ้ะ โควิดมันน่ากลัว มีโรงอาหารนะจ๊ะอัปเดต คนกินหมดก็ลงไปแล้ว เปลี่ยนกะกันทำเช็ดโต๊ะ บางบริษัทก็กินเที่ยงจ้ะ น้านี่ <laughs> ダメだよあなたは。お金持ってないや。でもいらないよ、飲み物。พักเที่ยง 4-5 นาทีจ้า ไม่ถ่ายไม่ได้ชีวิตหนึ่งในญี่ปุ่นนั่นนี่
タイの家どこ？ここ、ここ、ここ見える。
อุบลราชธานีอุบล
ここね、すごいよ、見て。
どこ？なんで？
お店、Google Earth。
何 あった？
Google Earth。
あ？センター。
Google Earth。
タイ何あった？風？
違う。あの見るの、あなた場所。
อ๋อ เพื่อนทำงานด้วยกัน ถามว่าเธออยู่ไหน อยู่อุบล อุบล อุบลราชธานีอุบล อุบล UBON U UBOL
うん。
อุบล
おお。
そうอุบล B O N
うん。
そうそうそうอุบลราชธานี
うん。
そうそうそうโอเคนั่นเดี๋ยว
ここ見えるあなたの家。
遊び行く家見えないよ。
見える
ฮะ
見える。
見るあ、そう。
うん。
ที่ญี่ปุ่นไฮเทคมากจ้ะ ตู้กดน้ำมีอยู่ทุกระยะนะจ๊ะ บริษัทกดน้ำมีอยู่ทุกที่จ้ะ ข้างล่างก็มีข้างบนก็มีตามถนนหนทางก็มี
ちゃんと場所言って。
บาโชวาเสนาคณิคม อำนาจเจริญ AMNAG มีตู้ขนมปังด้วยจ้ะ โซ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  อำนาจเจริญ ขนมปังจะเอายี่ห้ออะไร ก็แซ่บอยู่นะ เมื่อก่อนก็100 เยน เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นราคาหมดจ้ะประเทศญี่ปุ่น ของแพงขึ้นตามลำดับ กาแฟ น้ำ ดื่มชูกำลัง น้ำเกลือแร่ อันนี้ก็ มาม่าจ้ะราเมงข้าวปุก เมื่อก่อนก็ถูก เดี๋ยวนี้150 เยนจ้ะ แต่เงินเยนรู้สึกว่าจะถูกนะจ๊ะตอนนี้ นี่แหละจ้ะชีวิต อันนี้คือโรงอาหารนะจ๊ะ นี่จ้ะ อันนี้ มิตา
だよ。バーだ、バーだ、カラオケ。
本当
カラオケだよ。
あอำนาจเจริญ มิตาเนาะ แปลก นี่ถ่ายดูทีนึงเขาทำงานจ้ะ ก็เป็นประมาณนี้จ้ะ เครื่องอะไรรถยนต์จ้า อะไรรถยนต์นะจ้า มีอยู่ทั่วไป โอเคจ้า อันนี้ส่งอาหารนั่นนี่ นิตา
見て、見て。
อำนาจเจริญ
まあ、もうわからない、あなた。
มีไหนอยู่อำนาจเจริญมีไปอ่ะหนู例えば
これすごい見えるよ、家。
長沢でしょ
うん。
サント君とかあなた岡とか
あなた番号あるんだよ、そう、バランガイね。
ああサンナナニマル。
37 90。
なあ、これだよ。もう一回。
372 90 9そう90 อยู่บิ๊กมังโง
で、いらない。で、
それでしょ。
それ、あのだよ、メキシコ。 <laughs>
<laughs> เสนางคณิคมเสนางคณิคม SENAN
これこれ。ソナマ
เนี่ยเสนาง
ニコム。
เสนางมาจะไหนคะเค
マニコ。シナ、
โซเสนาง AN
シナン。
เสนาง SANANG
シナ、マニコ。
KSO
あとででいいよ。もう時間だよ。
そうそうそうもう時間何考えてるชั้นสองก็มีนะจ๊ะ
ハロー。
ฮัลโหล
もういっぱい食べた？
Morning afternoon
ご飯食べたの？
เนี่ยจ้ะข้างล่างมาแต่วิดีโอ <laughs> อ่ะมาสก忘れた
いいよ。マスクしない。
いらないじゃないでしょวันนี้อากาศดีจ้ะ
何下すぎるそれ。下上。
มาเลย ฮะ もうなった
見えないよ、あなたこれだけ。
あなたお尻だけいつも <laughs> ダメだよダメだよมันเยอะอย่างนี้จ้ะเนี่ยจ้ะอะไรรถยนต์ห่อเสร็จเตรียมส่งจ้ะจะเป็นเบอร์เป็นอะไรอย่างนี้เลยจ้ะชีวิตหนึ่งมาอยู่ในญี่ปุ่นจ้าโอเคนะคะทำงานจ้า